มะเร็งปากมดลูกโรคที่มีผู้ป่วยมากเป็นอันดับสองรองจากมะเร็งเต้านม ข้อมูลล่าสุดจากสถาบันโรคมะเร็ง ระบุว่าในแต่ละปีผู้ป่วยอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี จะมีผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งหมื่น คน และมีผู้เสียชีวิตประมาณ ห้าพันสองร้อย คน หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยเลยทีเดียว มะเร็งปากมดลูกในระยะเริ่มต้น มักไม่แสดงอาการ เพื่อเป็นการป้องกัน ควรเข้ารับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำทุกปี มะเร็งปากมดลูกสามารถป้องกันได้หากตรวจพบในระยะเริ่มต้น อัตราการรักษาหายถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รักษามะเร็งแบบดั้งเดิมส่วนใหญ่รักษาด้วยการตัดนำมดลูกออกทั้งหมด แต่สำหรับการรักษาที่โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่สแตมฟอร์ดกวางโจวได้นำเทคโนโลยีคีโมเฉพาะจุดการรักษาแบบบาดแผลเล็ก ซึ่งสามารถรักษาฟังก์ชันอวัยวะของผู้หญิงได้โดยไม่ต้องผ่าตัดออก อาศัยหลักให้ยาต่อต้านมะเร็งผ่านสายยางชนิดพิเศษ โดยมีเครื่อง ดี เอส เอ นำทาง จากนั้นสอดสายเข้าไปยังหลอดเลือดแดงที่หล่อเลี้ยงเซลล์มะเร็งไว้จนเกิดการอุดตัน กระทั่งก้อนเนื้อขาดอาหารตายหรือพัฒนาช้า ผลดีคือไม่ต้องผ่าตัดทำร้ายร่างกายน้อย ผู้ป่วยฟื้นตัวเร็ว เพราะเนื้องอกเจริญเติบโตได้เพราะเส้นเลือดหล่อเลี้ยง ดังนั้นวิธีการรักษาโดยทั่วไปมีด้วยกันสองวิธี วิธีแรกใช้ยาแพทย์แผนจีน และแพทย์แผนปัจจุบันอุดหลอดเลือดที่เกิดใหม่ของก้อนมะเร็ง วิธีที่สองใช้เทคโนโลยีการอุดหลอดเลือดแดง และการให้คีโมเฉพาะจุด เพื่อไม่ให้ไปเลี้ยงก้อนมะเร็ง ซึ่งขณะที่อุดจะผสมตัวยาคีโมไปด้วย จึงเกิดประสิทธิภาพในการคีโมเฉพาะจุด และไม่มีผลข้างเคียงกับอวัยวะส่วนอื่น เทคนิคของการรักษามะเร็งปากมดลูก ด้วยเทคนิคคีโมเฉพาะจุด นอกจากรักษาฟังก์ชันอวัยวะของผู้หญิงได้โดยไม่ต้องผ่าตัดแล้ว ปากแผลยังมีขนาดเล็กเพียง หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร ทำลายเซลล์มะเร็งได้อย่างแม่นยำ ความเข้มข้นของยาต้านมะเร็งสูงกว่าคีโมแบบทั่วไป สองถึงแปด เท่า แต่มีผลข้างเคียงน้อย ให้ผู้ป่วยหายขาดจากมะเร็งปากมดลูก กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจอีกครั้ง นอกจากรักษามะเร็งปากมดลูกด้วยเทคนิคการรักษาคีโมเฉพาะจุด โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่สแตมฟอร์ดกวางโจว ยังมีการรักษาแบบบาดแผลเล็กที่ไม่ต้องผ่าตัด เช่น การรักษาด้วยเทคนิคแร่ เทคนิคความเย็นบำบัด การรักษาด้วยคลื่นไมโครเวฟ เป็นต้น โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่สแตมฟอร์ดกว่างโจว ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งในประเทศจีนกว่า ยี่สิบ ปี ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงระดับนานาชาติ ภายใต้การดูแลโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านมะเร็งอย่างใกล้ชิด พร้อมให้คำปรึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านโรคมะเร็งตามนัดหมาย